ที่วันนี้ผมเอาพระมาแยกนะครับมาคัด ว่าเดี๋ยวผมจะ เอาพระรีวิวนะครับรีวิวพระแท้นะครับ ก็เลยเอาพระมาแยกดูก่อนนะครับถุงนี้ก็จะเป็น สองถุงนี้ก็จะเป็นพระวัดนะครับผมวัดสร้างนะครับ อันนี้ส่วนมากวัดสร้างนะครับ วัดสร้างสร้างศาลาพวกนี้นะฮะ ส่วนมากจะเป็นวัดสร้างนะครับแล้วก็ที่มีไม่กี่องค์นะที่ว่า เป็น คนเป็นเซียนหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาสร้างนะครับ ที่เหลือเป็นวัดสร้างหมดนะสองถุงนี้นะครับ สองถุงนี้ผมแยกเอาไว้ก่อนนะครับ ผมไป เดี๋ยวอันนี้ที่จะคัดนะครับรีวิวนะครับตรงนี้ ก็จะเป็น เยอะเลยครับเป็นจิโกครับจิโกมีแค่นี้นะครับ จิโกปากน้ำโพ นะครับผมจะรีวิวเป็นรุ่นนะครับ เพราะว่าจิโกก็จะรีวิวรุ่นนี้หมดเลยแล้วก็จะเป็นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นเจริญพรนะครับ เจริญพรล่างเจริญพรบนนะครับก็รีวิว อย่างละคลิปนะครับ อันไหนที่เหมือนกันก็จะรีวิวพร้อมกันนะครับอย่างชินบัญชรนะครับแล้วก็ ชนะจนบารมี100 ปี โดยชนะจนนะครับแล้วก็ เศรษฐีปากน้ำโพนะครับมีแบบตัดปีกแล้วก็ไม่ตัดปีกนะครับก็จะรีวิว เป็น อันนี้ รุ่นไปเป็นเหรียญไปนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้ ไตรมาสนะครับไตรมาส63เหรียญไตรมาสก็จะมีประมาณนี้นะครับ6 7 8 9 10 10เหรียญ นะครับ10เหรียญก็จะรีวิว เหรียญไหนที่เป็นแบบ องค์เหรียญเต็มนะครับเป็น เนี่ยครับองค์เต็มก็จะรีวิวพร้อมกันนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้นั่งพานนะครับก็จะรีวิวอีกคลิปหนึ่ง แล้วก็ ครึ่งองค์นะครับครึ่งองค์ก็จะรีวิว ครึ่งองค์นี่รู้สึกจะมีสามองค์นะครับ มีสี่ครับมีสี่เหรียญครับ นะแบบครึ่งองค์นะครับแบบเนี่ยครึ่งองค์ แล้วก็มี เสมาครับ เหรียญเสมา เสือคาบแก้วนะครับ เสมาเสือคาบแก้วนี่มี2องค์ครับ ก็จะรีวิวพร้อมกัน นะครับอันไหนที่รุ่นเดียวกันพิมพ์เดียวกันก็จะรีวิวพร้อมกันไปเลยนะครับ อันไหนที่คนละพิมพ์ก็จะรีวิวแยกคลิปออกไปนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับผมคลิปนะ ว่าเหรียญแท้เป็นแบบนี้นะครับนี้ของแท้หมดผมให้ดูแต่ของแท้นะครับแต่ว่าของปลอมนี่คือ วันข้างหน้าครับมีก็ เราจดจำแต่ของแท้ของจริงไปนะครับเราจะได้ดูออกนะครับวันข้างหน้าครับสมมุติว่า เหรียญไหนที่หายากแล้วแพงๆแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเรียกซื้อได้ นะเรารู้ของจริงนะครับ นี่ก็จะเป็น โชคดี3นะครับโชคดี3โชคดี3นี่ก็มีแบบอันนี้ ไม่มีห่วงนะครับแต่ว่า2องค์นี่มีห่วงนะครับ ตลับสีแดงนี่มีห่วงนะครับ มีห่วงแล้วก็สิงห์ พยัคฆ์พันล้าน ก็จะมีอยู่ห้าองค์นะครับ5องค์5เหรียญ สิงห์พยัคฆ์พันล้าน นะผมมีอยู่5เหรียญนะครับสิงห์พยัคฆ์พันล้าน มีเนื้อ ทองทิพย์2เหรียญนะครับทองทิพย์2เหรียญแล้วก็มี อัลปาก้านะครับอัลปาก้า2อัลปาก้า2 3เหรียญนะครับอัลปาก้า3เหรียญแล้วก็ทองทิพย์ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ นี่ปีออก อันนี้เหรียญอรหันต์หน้าแก่นะครับที่ระลึก กฐินสมทบพระป่านะครับ เหรียญนี้ก็เป็นของคุณป๋องสุพรรณสร้างเหมือนกัน คุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับ รุ่นนี้น่าจะ สร้างน้อยนะครับแล้วก็ออกปี62นะครับ คิดว่าน่าจะ บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่ผมบอกเลยว่าหายากนะครับ เหรียญนี้ ตอนนี้ก็ เนื้อบนๆก็หลายพันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะเหรียญนี้ ผมอันนี้ก็จะรีวิวเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ สร้างน้อยนะครับสร้างไม่กี่พันนะครับ เนี่ยครับ เป็น เหรียญอรหันต์หน้าแก่นะครับ หน้าอรหันต์นะครับ เนี่ยจะประมาณนี้ อันนี้เนื้อ สัตตะนะครับ แล้วก็มี รุ่นนี้ครับโรยล้นเหลือครับ ก็จะเอามาแยกนะครับจะมาแยก เป็นรุ่นเป็นนี่ไปนะครับเวลาผมเอามารีวิวจะได้ เอาออกมารีวิวง่ายๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ารวมกันมั่วไปหมดนี่จะเวลาออกมารีวิวเป็นรุ่นเป็นรุ่นนี่จะ เราจะต้องมาหาอีกนะครับค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ก็เลยเอาออกมาแยกไว้ครับนะ ก็จะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะตอนนี้เหลือหารอของคุณป่องสุพรรณนะครับที่สร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับเพราะว่า มันมีปัญหานะครับโควิดนะครับก็เลยยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับวัดปิดอยู่นะครับก็อาจจะเป็นสิงหานะครับกันยาสิงหาอย่างนี้ก็จะอาจจะ ปลุกเสกอาจจะออกมาแล้วนะครับ จะมีเจริญพร2แล้วก็ราชาพยัคฆ์นะครับเจริญพร2ราชาพยัคฆ์แล้วก็ เจริญพรกลางนะครับ แล้วก็จะมี เหรียญ เลี่ยมสมณศักดิ์นะครับ ก็จะมีอยู่4รุ่นนะครับที่กำลังจะออกนะครับ4รุ่น3รุ่นหลักๆเลยนะครับที่จะออกนะครับ3รุ่นหลักๆเลยเจริญพร2ราชาพยัคฆ์แล้วก็เจริญพรกลางเนี่ยคือจะอาจจะออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก็รออยู่ครับนะแต่ว่านี่ผมจะมารีวิว เหรียญที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ มารีวิวของจริงนะครับ ก็แยกไว้นะครับระหว่าง เหรียญที่ หลักๆนะครับที่สะสมกันที่ว่าจะมีราคานะครับแพงๆแล้วก็ที่ดังๆนะครับแยกทำคลิป นะครับผม แล้วก็มา เหรียญนี้อันนี้2ถุงนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้จะเปลี่ยนเป็นวัดสร้าง วัดสร้างนี่ก็น่าเก็บนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับวัดสร้างเนี่ยเพราะว่า แต่ละเหรียญเนี่ยก็ รุ่นสร้างศาลาอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมี ก็คือครับหมดแล้วก็หมดเลยนะครับจะไม่มีนะครับรุ่น เหล่านี้ที่สร้างวัดสร้างนะครับเพราะว่าจะมีรุ่นเดียวก็คือออกรุ่นเดียวหมดเลยนะครับ นะ ที่วัดสร้างนะครับ ก็เก็บนะครับน่าสะสมน่าเก็บนะครับที่วัดสร้างก็สวยนะ ก็ไม่แน่นะก็ราคาวันข้างหน้าก็แพงนะครับ นะเพราะว่าสร้างครั้งเดียวจบนะครับเนี่ยยังเหรียญเต่า นะพญาเต่าเหรียญอันนี้ก็รุ่นสร้างศาลานะครับ นะ เนี่ยเหรียญเต่าผมก็มีเยอะนะครับเต่าเล็กๆอย่างเงี้ยเอาไปใส่กรอบนะครับสำหรับผู้หญิงที่ชอบ ห้อยพระนะครับ เนี่ย ประมาณนี้เหรียญประมาณนี้กำลังสวยครับ นี่ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นวัดสร้างครับแล้วก็จะเป็น เหรียญที่ว่า กรรมการสร้างนะครับหรือว่า เซียนพระหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาสร้างถวายหลวงพ่อบ้าง เนี่ยพระปิดตานะครับผมพระปิดตานี่ก็จะ ล่าสุดเลยครับนะเพิ่งออกมาไม่เดือนนี้เองครับนะ ผมได้มา2เหรียญอยู่เพราะว่าพระปิดตาเนี่ยอนาคต ก็แพงนะครับมีอนาคตแน่นอนพระปิดตาเนี่ยครับ แต่ว่านี้เก็บไว้ก่อนครับนะนี้ส่วนมากจะเป็นของวัดสร้างนะครับ วัดสร้าง สองถุงนี้ นะครับ ขออนุญาต แยกพระให้เสร็จเป็นรุ่นๆไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะมาทำคลิปต่อนะครับ นะ เดี๋ยวผมขอแยกพระก่อนนะครับ มีหลายรุ่นอยู่นะครับที่จะต้องแยกนะครับ นี่ก็รุ่นเลี่ยนสมณศักดิ์นะครับทบ2นะครับอันนี้เลื่อนเสมานะครับเสมารุ่นเลื่อนยศ นะ เดี๋ยวมีหลายรุ่นนะครับที่จะรีวิวนะครับ ก็คอยติดตามชมนะครับ คอยติดตามชมมีคลิปมีสาระ นะมีสาระ ดูเป็นวิทยาทานนะครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแยกพระก่อนครับ